เอาละค่ะทุกท่านช่วงเวลาสำคัญนะคะกำลังมาถึงแล้วค่ะ โอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ รองศาสตราจารย์ดรคมสัน มาลีศรีอธิการบดีสจลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ รองศาสตราจารย์ดรณภัทรพีเหลืองสกุล คณบดี คณะอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร อันธิกาสวัสดิ์ศรีคณบดี คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะจัด stage สักเล็กน้อยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวนิชลิ่มเจริญ CEO of Founder บริษัท V-Shape ค่ะ ท่านที่ 4 ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอนุสถาชาววิสิทธิ์ กรรมการบริษัท โตโยสึแอนด์ซีไทยแลนด์จำกัดค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ต้อนรับทั้ง 4 ท่านนะคะบนเวทีค่ะ ทุกท่านคะหัวข้อนี้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อเสวนาที่สำคัญมากๆ ให้ทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้ที่ทั้ง 4 ท่านนะคะนำมาแชร์ แล้วก็นำมาแบ่งปันด้วยนั่นเองค่ะ เริ่มต้นนะคะจากคำถามแรกเลยค่ะ ให้นะคะแต่ละฝ่ายเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานด้านไหนบ้างนะคะ ให้ทุกท่านได้แนะนำตัวแล้วก็อธิบายถึงประสบการณ์การทำงานของแต่ละท่านค่ะ แล้วก็รวมถึงเป้าหมายด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาต สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเริ่มก่อนนะคะ ก็อาจารย์รองศาสตราจารย์ดรณภัทรพีเหลืองสกุลนะคะ คณบดีคณะอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ด้วยบทบาทของคณะอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราได้ร่วมกับ V-Shape นะทำนวัตกรรมทางด้าน food truck มาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยทุนต่างๆที่ได้มานะคะ ส่วนหนึ่งก็คือจากสถาบันด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้ที่ท่านอเนกท่านพูดว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวนี่ของเราเป็น1ใน 5 เรามี cultural heritage หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ food truck นะคะ เราเปิดประเทศนะคะ เราคนขายอาหาร suffer มาจากตอนที่เราปิดโควิด แต่ food truck อยู่ได้นะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยโควิดต่างๆเนี่ยที่มาเนี่ย food truck ทุกอย่างเนี่ยสามารถกำกับได้หมดเลยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ food truck เรามีบริการอยู่ข้างหน้านะคะ food truck ที่เราร่วมมือกับทาง V-Shape นะคะ เราทำนวัตกรรมในเรื่องของการบริการในเรื่องของ Food Safety นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมีการเซ็น MOU โดยท่านอธิการนะคะ จะขยายไปสู่เรื่องของการออกแบบตัว Food Truck ซึ่งจริงแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ Creative นะคะ ในนามของลาดกระบังเลยนะคะค่ะประมาณนี้ก่อนค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณวินิตลิ่มเจริญค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับก็ผมอาจจะเป็นคนน้ำหนักเยอะที่สุดในเวทีนี้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในเวทีนี้เช่นเดียวกัน ผมเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆครับที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิตนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมทำงานกับทางสจลนะครับโดยเราร่วมมือกับทางคณะอุตสาหกรรมอาหาร ในการมาแก้pain point ให้กับธุรกิจธุรกิจหนึ่งก็คือ food truck นะครับเราเป็นสตาร์ทอัพที่อยากจะเอาดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเพราะเรามองเห็นว่าช่องทางนี้มันมี potential ที่จะเติบโตได้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมมือกับทาง ท่านอาจารย์เม้งนะครับคณะอุตสาหกรรมอาหารนะครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังมองถึงภาพความร่วมมือที่ใหญ่ขึ้นนะครับในระดับมหาลัยในการเอาองค์ความรู้ในแต่ละคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปัตย์เองหรือวิศวะที่จะมาช่วยกันในการบ่มเพาะธุรกิจนี้ให้มันเป็นอีกช่องทางค้าปลีกหนึ่งให้กับประเทศนี้ครับนั่นคือความฝัน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าณเวลานี้เนี่ยจิ๊กซอว์หลาย ๆ เรื่องมันต่อกันแล้วนะฮะ food truck ก็ดีนะครับที่เราขับเคลื่อนในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย นะตอนนี้เนี่ยขบวนการในการขับเคลื่อนแม้ว่าในเรื่องของโครงสร้างนะฮะเศรษฐกิจพอเพียง ที่เรามีทั้งอาจารย์โก้อาจารย์หนานะฮะทีมงานต่างๆเนี่ยเราได้ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็แต่สุดท้ายแล้วมันต้องมาตอบโจทย์ว่าพืชผลทางการเกษตรต้องเป็นพืชผลที่ปลอดภัย มาพูดถึง food truck ก็ต้องมีมาตรฐานในเรื่องของ food truck ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนึงถึงความปลอดภัยผู้บริโภคนะครับบริโภคอาหารที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย ผมเชื่อมั่นนะครับว่าขบวนการต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น food truck ในเรื่องของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า มันจะเป็นมาตรฐานแล้วจะทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยนะฮะในเรื่องของธุรกิจด้านนี้มันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับว่าไม่ว่าต่างชาติที่เขาจะมาในเมืองไทยต่อไปเนี้ยนะฮะเขาจะเห็นภาพนะฮะว่าเวลาไปเหมือนกับเป็นนิทรรศการอาหารในแต่ละที่เนี่ยนะฮะจะมี food truck เนี่ยพร้อมไปนะฮะแล้วก็ไปสร้างนะฮะมิติใหม่ๆ ผมเชื่อมั่นว่าขบวนการจากนี้ต่อไปจะเกิดแบบนั้นนะครับ แล้วก็ทางพี่ๆที่มาผลักดันในเรื่องของสตาร์ทอัพรวมกับทางวิชาการที่เกิดขึ้น และในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับ ในมิติต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอันนี้มันจะสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยอย่างแท้จริงต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านคุณอนุสถา เป็นผู้กล่าวถึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็จากบริษัทโตโยสึ L&C จำกัดนะคะ เราเป็นบริษัทในเครือของกลุ่ม Toyota t u s h o นะคะ ซึ่งความเชี่ยวชาญของเราคือการดำเนินการเรื่องโลจิสติกต่างๆ แล้วเราก็มีdealer รถอยู่ในเครือข่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการดำเนินการเพื่อให้ได้ตัว food truck หรือว่า รถ truck ที่เอามาทำบริการอย่างอื่นนะคะ เพื่อเป็นทางด้านธุรกิจเนี่ยค่ะ ก็เป็นความเชี่ยวชาญของเราค่ะ คิดว่าจะมา ตอบโจทย์ของโจทย์ทาง food truck อันนี้ได้ด้วยค่ะ
ก็ถือว่านะคะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีมากๆค่ะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไอธิกาค่ะ
ค่ะก็จากคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบนะคะคิดว่าอย่างเมื่อกี้ที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวถึงนะคะแล้วก็ทราบว่ารัฐมนตรีก็ได้ให้นโยบายไว้ว่าต่อจากนี้ไปนะคะจะเอาเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาช่วยในการพัฒนาประเทศ และสอดคล้องกับนโยบายของท่านอธิการบดีนะคะดรคมสันพอดีเลยว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญ ท่านให้นโยบายไว้ชัดเจนว่า แน่นอนนะคะประเทศไทยเนอะความมั่นคงทางอาหารที่ประเทศอื่นๆหาได้ยากนะคะ แล้วเป็นอาหารที่อร่อยด้วย เพราะฉะนั้น food truck มันไม่ใช่แค่เรื่องของการออกแบบอาหาร หรือว่าคณะสถาปัตย์จะมาช่วยออกแบบตัวรถเท่านั้น แต่เรากำลังออกแบบความมั่นคงในการเข้าถึงอาหารของคนทุกกลุ่ม เพราะแต่ก่อนเราจะคิดว่าเวลาที่อยากจะกินอาหาร ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้มีรายได้มากพอ ก็คือต้องเอาตัวไปหาร้านอาหารที่ดีๆ แต่นโยบาย food truck ก็คือว่าทำให้อาหารไปถึงทุกคนได้ อันนี้คือการเข้าถึงแล้วมันจะสะท้อนความมั่นคงทางอาหารของประเทศ แล้วก็เป็นจุดแข็งของประเทศไทยด้วย แล้วก็บทบาทของคณะสถาปัตย์ก็แน่นอนค่ะจะต้องมาช่วยในทาง ไอเดียของอาหารของคณะอุตสาหกรรมอาหารที่ดีอยู่แล้ว มีสตาร์ทอัพนะคะ V-Shape รวมกับผู้ประกอบการอย่างโตโยต้าใครเอ่ยชื่อนี้มาก็เรียกว่า Public Private นะคะ Partnership กันเนี่ยแข็งแรงมากๆ
กันทุกท่าน
ไปได้ไกลแน่นอนค่ะ
และอีกหนึ่งคำถามนะคะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อยากทราบเหมือนกันค่ะว่าความร่วมมือนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นในสถาบัน แล้วก็จะเกิดเป็นประโยชน์อย่างไรกับประเทศไทยของเราค่ะ
ค่ะในส่วนของคณะอุตสาหกรรมอาหารนะคะที่เรามีประสบการณ์กับ V-Shape แล้วก็ทำเรื่องสตรีทฟู้ดมาพักใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยจริงๆเราคือคณะอุตสาหกรรมอาหารคืออุตสาหกรรมอาหาร แต่ใครจะรู้ว่าอุตสาหกรรมอาหารจริงเรื่องความปลอดภัยอาหารสำคัญนะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะในส่วนนี้แล้วเราทำงานกับในเชิงของ ระดับเศรษฐกิจระดับรากหญ้าสตรีทฟู้ดมานานนะคะเพราะฉะนั้นการอบรมหรือแม้กระทั่งเราลงไปช่วยดูเรื่องความปลอดภัยอาหารให้เกิดสะอาดจริง ๆ ตรงนั้นนะคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเกิดขึ้นกับนวัตกรรมทางด้าน food truck นะกับทาง V-Shape นะคะ โดยคนที่นะคะจะมาติดต่อทาง V-Shape หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คิดว่าเราจะทำในเรื่องของมาตรฐานอาหารนะคะ ซึ่งคิดว่าไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่ไหน เราจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค เราจะเป็นคนที่การันตีสกรีนตรงนี้ให้กับผู้บริโภคนะคะ ด้วยสถาบันเรานะคะ ด้วยคณะอุตสาหกรรมอาหารนะคะ นอกเหนือจากสิ่งที่จะต้องมี creativity ที่เรื่องถาปัดอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากใน food truck ใครจะรู้บ้างว่าจริง ๆ แล้ว food truck เนี่ยไม่ใช่รถเข็นคันหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีการออกแบบให้ถูกสุขลักษณะด้วย เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของนักศึกษาที่จะมาร่วมด้วยช่วยคิด แล้วส่งต่อให้กับภาคอุตสาหกรรม คือภาคของ food truck เนี่ยได้อีกเยอะมากนะคะ นี่คือเป็นวันที่ ท่านที่การดำริแล้วก็ท่านสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ครับก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ V-Shape เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ผลักดันทางด้านนี้แล้วท่านคำนึงถึงในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนี่แล้วก็มีการเชื่อมโยงนะฮะกับทางสถาบันการศึกษากับทางทีมงานของทางอาจารย์เม้งเนี่ยผมว่านี่เป็นทิศทางที่ยั่งยืนนะครับแล้วสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากเห็นภาพนะครับก็คือว่าผู้คนเนี่ยนะครับ food truck ไปที่ไหนเนี่ยเขาบริโภคอาหารที่ปลอดภัย อาหารนั้นเป็นอาหารออร์แกนิกนะครับไม่มีสารเคมีตกค้าง เพราะว่าขบวนการวันนี้เนี่ยเราก็เปิดสถาบันนะฮะสถาบันเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ที่ท่านดรเกษมสร้อยทองนะครับท่านก็ผลักดันในขบวนการต่างๆ เหล่านี้ถ้าเลยบอกว่าตอนนี้จิ๊กซอว์มันเริ่มมาบรรจบกันแล้ว ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราก็ทำไปให้สุดนะฮะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยตั้งแต่ในเรื่องของพวกอาหารด้วยนอกจากการปรุงแล้วนะครับ ต้นทางก็ปลอดภัย ผมเชื่อมั่นนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวผลักดันต่างชาติเข้ามาเมืองไทยต้องบริโภคอาหารปลอดภัย อย่างน้อยที่สุดนะฮะถ้าเข้ามาในขบวนการของ food truck แพลตฟอร์มในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะเป็นบริโภคอาหารที่เป็นออร์แกนิกปลอดภัยเท่านั้น อยากเห็นภาพตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราต่อยอดก็คือผลผลิตนะฮะของ
ได้
food truck ที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นออร์แกนิกเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอนาคตมันอาจจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ไม่ยากนะครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับขอเสริมเดี๋ยวขอเสริมท่านอธิการให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมในความร่วมมือครั้งนี้ของทางสจลกับทาง
ขอขอบพระคุณค่ะ
V-Shape Startup อย่างผมนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะตั้งเรียกว่าศูนย์บ่มเพาะธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้นะครับขึ้นที่สจลแห่งนี้นะครับก็จะมีศูนย์บ่มเพาะนี้ทำอะไรครับศูนย์บ่มเพาะนี้จะเป็นเหมือนประตูบานหลักให้กับคนที่อยากจะทำธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้นะครับจะอยู่บนรถ food truck หรืออาจจะเป็น non-food ก็ยังได้นะครับเพราะว่าประเทศนี้ยังไม่มีศูนย์ให้คำปรึกษาแบบนี้ เราต้องการที่จะใช้ความร่วมมือนี้ในการทำแล้วก็เอาองค์ความรู้ของทางสจลนะครับผ่านคณะต่างๆนะครับแล้วก็การเคลื่อนตัวเร็วอย่างสตาร์ทอัพแบบผมในการทำให้เกิด เรียกว่า Ecosystem ของธุรกิจค้าปลีกเคลื่อนที่ได้ขึ้นจริงๆนะครับก็เป็นรูปธรรมเราก็จะมี ศูนย์ให้คำปรึกษาตรงนี้นะครับที่ก็น่าจะอยู่ที่ ตึกท่านอาจารย์เม้งนะครับที่คณะอุตสาหกรรมอาหารเป็นสำนักงานครับผม
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเปิดตัว Mr. Big ด้วยเนาะอยากจะให้
เรามี
ทาง V-Shape อธิบาย Mr. Big มาจากใครฮะมาจากยังไงคะ
มิสเตอร์บิ๊กนะครับจริงๆเห็นมีมาสคอต2ตัวมิสเตอร์บิ๊กกับ V-Shape ครับ
บริเวณนี้นะคะเราจะมีมิสเตอร์บิ๊กค่ะ
มิสเตอร์บิ๊กเนี่ยก็
เริ่มต้นจากอะไรเอ่ย
ชื่อเขาก็คือ เราเพิ่งทำคลอดน้องเสร็จเมื่อวานนึงครับ
โอ้โห
นะครับก็
เนรมิต
ชื่อของเขาก็คือมาจากคำว่า Mobile Retail Business Incubation Center นะครับเราสร้างให้เป็นมิสเตอร์บิ๊กแล้วก็มาทำงานกับน้องนิดเดียวนะครับของ V-Shape ที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับเพื่อให้เป็นชื่อที่จำง่ายแล้วก็สื่อสารถึงผู้คนได้ง่ายครับนี่คือที่มาของมิสเตอร์บิ๊กครับ
โอ้โห เป็นที่มานะคะที่น่าสนใจมากๆค่ะ โอกาสนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอันธิกาค่ะ กล่าวถึงการออกแบบรถนะคะครีเอทีฟต่างๆค่ะ
ค่ะก็จริงๆเป็นความถนัดของทางด้านคณะสถาปัตยศิลปะและออกแบบ ถ้าท่านนึกไม่ออกรถคันเล็กๆ3ล้อข้างหลังเนี่ยฮะที่อยู่ที่เวทีเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าขนาด3ล้อเล็กๆ อันนั้นก็ภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรมนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันเนี่ยค่ะโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่เหมือนกันทั้งจากกระทรวงเหมือนกัน ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์เม้งพูดอะสำคัญมากเลยว่าอาหารต้องปลอดภัยใช่ไหมคนมักจะนึกว่า food truck อะกินเร็วๆด่วนๆอาจจะไม่ค่อยสะอาด อันแรกเลยก็คือคนที่ทำอยู่บนตู้นั่นน่ะในห้องอาหารเล็กๆทำยังไงให้เขามีพื้นที่ล้างมือได้บ่อยและเพียงพอล้างผักยังไงให้เพียงพอไอ้ตรงนี้แหละศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียก user experience ก็คือคนที่มาใช้มีประสบการณ์อย่างไรกับการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่เราออกแบบนะฮะอันนี้ก็เป็นบทบาทของสถาปัตย์ที่จะต้องเข้าไปช่วย อาจารย์เม้งก็จะบอกว่าหลักการนะเขาเรียก GMP แบบไม่แน่ใจที่ดีเนี่ยในการผลิตอาหาร process มันเป็น 1 2 3 ยังไงบ้างสถาปัตย์ต้องทำมันออกมาเป็นพื้นที่ที่น้อยที่สุดและสะอาดที่สุด ทางเชฟวินิตก็จะบอกว่ากระบวนการทำอาหารตั้งแต่ปิ้งย่างไอติมอะไรอย่างเงี้ยใช้พื้นที่ที่น้อยที่สุดและยังสะอาดถูกหลักสุขอนามัยได้เนี่ยทำยังไงสถาปัตย์นะคะก็จะออกแบบอันนี้เรื่องภายใน ทีนี้ข้างนอกนะคะมันก็ต้องสะท้อนแบรนด์เนาะว่าขายอาหารแบบไหนมองมาแต่ไกลรถขับผ่านมาในเวลาสั้นๆ ต้องรู้และเข้าใจและอยากกินนะฮะอาหารต้องดูน่ากินด้วย แล้วตอนนี้ที่คณะสถาปัตย์เองเนี่ยก็มี food truck ไปตั้งอยู่ที่โรงอาหารนะก็ถูกใจวัยรุ่นมากๆนะต้องขอบคุณทางสถาบันแล้วก็ทางวีเชฟด้วย ก็เนี่ยฮะเป็นบทบาทของสถาปัตย์ก็คือออกแบบให้เข้ากับผู้ใช้ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะหนึ่งเสริมขึ้นมาก็คือว่าเวลาเราอยู่บน food truck อะจริง ๆ แล้ว flow ในเรื่องการบริการต้องเร็ว ต้องสะดวก แล้วจะต้องทำงานโดยที่ไม่ขวางกันข้างในคือทั้งหมดนี้จริงๆมันคือศาสตร์ต้องออกแบบหมดค่ะมันไม่ใช่เหมือนกับรถเข็นยังตรงนั้นยังมีที่ เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยถ้าเราไม่ใช้หลักวิชาการไปในเรื่องของการเสียเงิน ต้องมาลื้อต้องมาแก้ตรงนั้นคือเรื่องของ cost เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราใส่นวัตกรรมเข้าไปเนี่ยกับจากศาสตร์ของทางสถาบันเราเนี่ยนะคะผ่านอาจารย์ผ่านนักวิชาการผ่านนักศึกษาคิดว่านวัตกรรมเกิดใน Smart Food Truck ของทาง V-Shape แน่นอนกับทาง Toyota ด้วยใช่ไหม Toyota เสริมนิดนึงไหมคะว่าน่าจะ
ค่ะ
ตรงนี้มีส่วนที่จะผลักดันในเรื่องนวัตกรรมยังไงคะ
ค่ะก็อยากจะเสริมกับจากทางที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไปนะคะคือเมื่อเรามีแบบแล้วทุกอย่างแบบแผนเรามีหมดแล้วเนี่ยค่ะตรงลงมือปฏิบัติเนี่ยค่ะประกอบขึ้นมาให้เป็นตัวรถให้ได้อย่างที่เราออกแบบอันนี้นะคะทางฝั่งของโตโยสึ L&C เองเนี่ยค่ะซึ่งมี Toyota Libra นะคะเราก็จะเป็นผู้ที่ดำเนินการอันนี้ได้แล้วขณะเดียวกันค่ะเราพูดกันเราจะทำอันนู้นอันนี้อันนั้นนะคะสุดท้ายมันก็มีเรื่อง budget ค่ะเพราะว่า ผู้ประกอบการเองที่อยากจะดำเนินธุรกิจนี้นะคะก็จะมี budget จำกัดนะคะทางนี้ค่ะทางของทีมงานเรานะคะทางกลุ่มเราเนี่ยก็ได้ติดต่อกับทางบริษัท Leasing ไว้นะคะเพื่อที่จะได้ให้ ช่วยเหลือด้านนี้แล้วก็ที่ ดีขึ้นคือเราสามารถนำ ส่วนต่อเติมอะค่ะหมายถึงว่าด้านหลังที่เป็น food truck นะคะรวมเข้าไปในยอดที่จะทำการ leasing ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นยอดเบ็ดเสร็จสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการจะดำเนินการอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้ กิจกรรมนี้นะคะได้สำเร็จเห็นเป็นรูปธรรมได้เร็วขึ้นค่ะ
ก็เท่ากับศูนย์ที่เมื่อกี้นี้ทาง V-Chef บอก Mr. Big นี่ก็จะเป็นศูนย์ one stop service นะคะในเรื่องของ
ใช่ครับ
food truck ที่ไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่ไหนในเมืองไทยนะคะ ก็จะเกิดขึ้นที่สจลของเรา
โอ้โห
ใช่
นะคะ
เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
ค่ะโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีกล่าวถึงนะคะนวัตกรรมอาหารของเราทิ้งท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการลงนามค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่านิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับงานวิจัยที่มันบรรจบกันในวันนี้นะครับอาหารปลอดภัยอาหารคุณภาพสูงนะครับไร้สารเคมีนะครับแล้วก็บวกด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องอาหารนะฮะก็จะเป็นกำลังสำคัญนะครับให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าที่จะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะเขาเข้ามาเยือนนะครับเขาเข้ามาแล้วเขามีความสุขอาหารอร่อยอาหารปลอดภัยสุขภาพดีผมเชื่อว่าใครก็อยากมานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าขบวนการความร่วมไม้ร่วมมือในวันนี้เนี่ยมันจะเกิดนิมิตหมายแล้วจะเกิดมิติใหม่นะครับของการขับเคลื่อนเราเติบโตไปด้วยความปลอดภัยไปด้วยของเทคโนโลยีแล้วก็ในเรื่องของการทำให้คุณภาพนะฮะของอาหารของคนไทยเนี่ยเป็นที่ต้องการของชาวโลกและของคนไทยด้วยกันเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
และนี่ค่ะทุกท่านคือนิมิตหมายที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ กับนวัตกรรมอาหารนะคะที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกในสถาบันสจลของเราค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ อยู่ต่อบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะคะ สักเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพิธี MOU นะคะ เป็นพิธีท่านนะคะจะจรดปากกาความร่วมมือค่ะ เพื่อเป็นนิมิตหมายแห่งการร่วมมือนะคะนวัตกรรมทางด้านอาหารที่กำลังจะเกิดขึ้น ระหว่าง V-Chef ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะคะแลกแฟ้มค่ะ เพื่อที่จะนะคะลงนามจรดปากกาความร่วมมือ บันทึกข้อตกลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง V-Chef ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนนะคะเก็บภาพค่ะบรรยากาศความประทับใจครั้งนี้ เมื่อพูดถึงอาหารนะคะเรียกได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่เป็น อย่างที่บอกเลยค่ะว่าการท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ยเวลานึกถึงประเทศไทยก็จะนึกถึงนะคะอาหารฉะนั้นแล้วเนี่ยฟู้ดทรัคก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ เหมือนกับประโยคภาษาจีนนะคะที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะ如果想念泰国的话，就肯定想念泰国的美食。ขอขอบพระคุณทั้ง 4 ท่านบนเวทีของเราค่ะ เป็นนิมิตหมายอันดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้นะคะทุกท่านได้เป็นสักขีพยานด้วย แล้วก็รวมไปถึงนะคะทุกท่านที่มาในงานครั้งนี้นะคะ ก็ได้ร่วมนะคะ กับ การร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการค่ะ ประมวลภาพโครงการ ทุกท่านคะและต่อจากนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะอยากรับชมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะให้ทุกท่านค่ะ รับชม VTR ประมวลภาพโครงการ Smart Food Truck Academy Thailand 2022 เรียนเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
คณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จับมือ WeChef Thailand ร่วมพัฒนาออกแบบหลักสูตรการสอนเชิงปฏิบัติการ สร้างงานสร้างอาชีพ โดยเป็นการเปิดอบรมฟรี เพื่อยกระดับผู้ประกอบการเคลื่อนที่ที่มีคุณภาพและยั่งยืน เป็นก้าวแรกของการเปิดโลกใหม่ ในวงการผู้ประกอบการร้านอาหารเคลื่อนที่ โครงการ Smart Food Truck Academy Thailand 2022 ภายใต้โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย Reinventing University เป็นโอกาสในการนำองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยออกสู่ภายนอก ซึ่งหลักสูตรนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญจากทั้งคณาจารย์ และบุคลากร ในภาคอุตสาหกรรมอาหาร ในการยกระดับอาหารสตรีทฟู้ดของประเทศไทยให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาทักษะการตลาดยุคใหม่ ที่มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นตัวขับเคลื่อน มาร่วมออกแบบหลักสูตรการสอนเชิงปฏิบัติการ พร้อมสร้างสังคมผู้ประกอบการ smart food truck สู่ตลาดการค้ายุคใหม่ โดยมีระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2565 เป็นเวลากว่า 7 สัปดาห์ ที่ผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น 50 ท่าน ได้เรียนรู้จากวิทยากร ผู้คร่ำหวอดในอุตสาหกรรมอาหาร และแพลตฟอร์มดิจิทัล นำโดย รองศาสตราจารย์ดรณภัทรพี เหลืองสกุล คณบดีคณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภัชชา จินดาประเสริฐ รองศาสตราจารย์ดรอดิศร เสวตวิวัฒน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวินัฐถา ศักดาศรี ดร.กันนิกา กุญยนี คณะอาจารย์และนักศึกษาสนับสนุนโครงการ รวมทั้งภาคเอกชน นำโดยคุณวินิต ลิ่มเจริญ CEO V-Chef Thailand คุณไกลวิทย์ กุลวัฒโนไทย คุณกฎทอง บุญพักนาวิก คุณพีรณัฐกาบกรอน คุณเจนจิรา กงทอง คุณธนพงษ์ วงชินศรี คุณธนศักดิ์ พาหุจินดา คุณปรัชญาโตใหญ่ คุณปรีดี โรจน์พินโย คุณเศรษฐพงศ์พดุงพิสุทธิ์ คุณจารุพัฒน์วัจนานวัฒน์ ดร.สรัญญา เสนสุภา ทั้งนี้ผู้เข้าอบรมจะได้รับสาระความรู้ทางด้าน food safety ข้อกำหนดหลักการ มาตรฐานการสุขาภิบาลร้านอาหาร จริยธรรมของผู้ประกอบกิจการด้านอาหาร ฝึกปฏิบัติการ ตรวจสอบ และวิเคราะห์คุณภาพ และการปนเปื้อนที่เกิดขึ้นได้จากจุลินทรีย์ เตรียมความพร้อมด้านความสะอาดสำหรับ food truck สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร และกฎหมายประกอบกิจการ food truck แนวทางการพัฒนาธุรกิจอาหาร กลยุทธ์การตลาดเบื้องต้น บูรณาการร่วมกับระบบเทคโนโลยี การทำโปรโมชั่น และกลยุทธ์การตลาด การขยายและต่อยอดธุรกิจ การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจ การคิดต้นทุน และกำไรอย่างง่าย หลักการตั้งราคาสินค้า การทำ feasibility การทำบัญชี การบริหารจัดการธุรกิจร้านอาหารขั้นเทพ การวางกลยุทธ์ร้านอาหารอย่างไรให้แตกต่าง ฝึกปฏิบัติวิเคราะห์โจทย์ เพื่อวางกลยุทธ์ ร้าน food truck and delivery กลยุทธ์การขายดีบน food delivery platform การใช้ไลน์เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจอาหาร การเตรียมความพร้อมขยายธุรกิจสู่รูปแบบแฟรนไชส์เวิร์กช็อปการเพิ่มทักษะด้าน content marketing ฝึกการเล่าเรื่องผ่านภาพนิ่งและวิดีโอ การถ่ายภาพอาหารขั้นเทพด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว การทำ live and short video การเลือกใช้เครื่องมือดิจิทัลที่ตอบโจทย์การขายอาหาร การเดินทางไปดูงานที่บริษัทมีโชครุ่งเรืองกิจ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมอบรม เพื่อ transform จากร้านอาหารมาเป็น food truck การเปลี่ยนรถให้เป็นร้าน function design การพัฒนาออกแบบ ตกแต่งรถ food truck ให้ตอบโจทย์ branding ในการอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมอบรมทั้ง 50 ท่าน จะถูกแบ่งเป็น 10 กลุ่ม เพื่อลงพื้นที่ฝึกปฏิบัติการขายจริงบน food truck รวม 10 แบรนด์ โดยครั้งที่ 1 ที่หมู่บ้านอาริยา ลาดปลาเค้า ครั้งที่ 2 ที่สยามสแควร์ ในงานสยาม Walking Street ทั้งนี้คณาจารย์และนักศึกษาจากคณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้จัดทีมลงตรวจมาตรฐานด้านสุขาภิบาลอาหาร และสุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหารโดยตรงก่อนการให้บริการ ซึ่งผู้อบรมจะได้รับคำเสนอแนะจากอาจารย์ ทั้งด้านการผลิตอาหารให้ปลอดภัย การจัดการและการควบคุมอุณหภูมิในทุกขั้นตอน เพื่อให้อาหารปลอดภัย ภาชนะอุปกรณ์ การทำความสะอาด การเลือกใช้ภาชนะอย่างไรให้ปลอดภัย การล้างทำความสะอาด การใช้น้ำ การจัดการของเสีย ตรวจสอบความสะอาดของมือ เสื้อผ้า ภาชนะอุปกรณ์ และพื้นที่ผลิตอาหาร คุณภาพน้ำและน้ำแข็ง การตรวจสอบความปลอดภัยของวัตถุดิบด้านจุลินทรีย์ และด้านเคมี โดยชุดทดสอบ การวิเคราะห์ความเสี่ยงในอาหาร กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอย ผู้สัมผัสอาหารเกณฑ์มาตรฐาน Clean Food Good Taste เพื่อนำไปพัฒนา เพื่อเตรียมการยกระดับสู่การเป็น Smart Food Truck อย่างสมบูรณ์และยั่งยืน ทั้งนี้ในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 จะเป็นกิจกรรม Demo Day ปิดท้ายโครงการ เวทีของการแข่งขันด้านการนำเสนอแผนธุรกิจ Smart Food Truck 2022 รวมทั้งหมด 10 ทีม เป็นการนำองค์ความรู้ที่ได้ ผ่านการอบรมมากว่า 7 สัปดาห์ ทั้งในเรื่องของหลักการ และมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหาร สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร กฎหมายประกอบกิจการฟู้ดทรัค แนวทางการสร้างตัวตนบนโลกดิจิทัล และการใช้เครื่องมือทางดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตนเอง โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นกรรมการตัดสิน ทั้งนี้ในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 จะเป็นกิจกรรม Demo Day ปิดท้ายโครงการ เวทีของการแข่งขัน ด้านการนำเสนอแผนธุรกิจ Smart Food Truck 2022 รวมทั้งหมด 10 ทีม เป็นการนำองค์ความรู้ที่ได้ ผ่านการอบรมมากว่า 7 สัปดาห์ ทั้งในเรื่องของหลักการ และมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหาร สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร กฎหมายประกอบกิจการฟู้ดทรัค แนวทางการสร้างตัวตนบนโลกดิจิทัล และการใช้เครื่องมือดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตัวเอง โดยมีรองศาสตราจารย์ดรอนุวัฒน์ จางวนิชเลิศ รักษาการแทนอธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน โดยในการนำเสนอแผนงานทางธุรกิจ ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 1. รองศาสตราจารย์ดรณภัทรพี เหลืองสกุล คณบดีคณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง 2. คุณวินิต ลิ่มเจริญ CEO V-Chef Thailand 3. คุณวีรยุทธ์ เชื้อไทย ประธานคณะกรรมการมาตรฐานสินค้าและบริการ สมาพันธ์ SME ไทย เกณฑ์การตัดสินประกอบไปด้วย 1. การวิเคราะห์ธุรกิจของกลุ่มตัวเอง ก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการ 2. สวอปกิจการของกลุ่มได้อย่างเห็นภาพและครบถ้วน 3. การเล่าเรื่องราวได้น่าสนใจ Storytelling 4. การมองเห็นและการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยี ความสะอาดของคน ครัว และรถเพื่อไปสู่การเป็น Smart Food Truck โดยรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ทีม Five and Me รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมรถโบราณ Station รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่ ทีมลูกชิ้นปลาใจแอนเป็นการปิดท้ายโครงการ Smart Food Truck Academy Thailand 2022 รุ่นที่ 1 ที่บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ จากความร่วมมือกันระหว่างคณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และ WeChef Thailand เพื่อยกระดับผู้ประกอบการเคลื่อนที่ที่มีคุณภาพและยั่งยืน นับเป็นก้าวแรกของการเปิดโลกใหม่ ในวงการผู้ประกอบการร้านอาหารเคลื่อนที่ ถือเป็นความสำเร็จของโครงการ และความสำเร็จของผู้เข้าร่วมอบรม Smart Food Truck Academy Thailand 2022 รุ่นที่ 1 อย่างสมบูรณ์แบบ
และนี่คือโครงการ Smart Food Truck Academy Thailand 2022 ค่ะ ทุกท่านที่ได้รับชมนะคะเมื่อสักครู่นี้รับรองว่านอกจากจะได้นะคะความตื่นตาตื่นใจนะคะเรียกได้ว่านวัตกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เป็นนวัตกรรมที่สามารถที่จะพัฒนาและต่อยอดจนประสบความสำเร็จนะคะอย่างที่หลาย ๆ ท่านนะคะบนเวทีกล่าวเมื่อสักครู่นี้ค่ะสำหรับสถาบันสจลของเราก็จะเป็นที่แรกในการเริ่มต้นโครงการนี้ด้วยนั่นเองค่ะ